ปกติอ่ะเหมือนเป็นคนที่มีตกขาวค่อนข้างมาก เกือบจะประจำอะค่ะพูดได้เลยว่าเกือบจะมีตลอดจนบางทีอ่ะคือเป็นบ่อยมากเข้าคลอดอะค่ะมีภาวะอาการติดเชื้อราไปหาหมอแล้วทานยาแล้วค่ะแต่ก็ยังเป็นอยู่เรื่อยๆก็เหมือนกับว่าตกขาวเนี่ยมันมันมันมาเยอะอะไรอย่างนี้พอเราทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเล่นกีฬาหรือว่ากินอาหารกับเพื่อนอยู่หรือว่าไปหาแฟนไปเจอแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดความไม่มั่นใจค่ะเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่แบบแฉะแล้วก็แบบมีกลิ่นอย่างเงี้ยคือเคยได้ยินว่าว่าโปรไบโอติกเนี่ยสามารถช่วยเรื่องของสุขภาพผู้หญิงได้ ก็เลยลองซื้อตัว Tactiva มากินดู ก็เห็นว่าตัว Tactiva ค่ะเป็นโปรไบโอติกสูตรเข้มข้น ก็เลยซื้อมารับประทานดูค่ะ หลังจากทานแล้วก็คือได้เห็นผลชัดเจนเลยว่าตกขาวมีปริมาณลดลง ในเรื่องของสีและกลิ่นก็ดีขึ้นอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะทำให้เรามีความแบบมั่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะไปพบไปเจอแฟนหรือไปหาเพื่อนหรือนั่งกินอาหารกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เพื่อนผู้หญิงหลายๆคนเลย ทุกคนเลยก็ว่าได้ค่ะ ให้มาให้มาลองกินตัวโปรไบโอติกของ Tactiva ดูค่ะ ช่วยได้จริงๆ ต้องเป็นสูตรเข้มข้นด้วยค่ะอันนี้ <laughs> เห็นผลชัดเจนค่ะ
โปรไบโอติกเนี่ยเขาคือจุลินทรีย์เขาคือจุลินทรีย์ที่มีชีวิต จุลินทรีย์ก็คือตัวเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ แล้วเขามีประโยชน์กับร่างกาย แล้วเขาอยู่กับเราด้วยอยู่ในร่างกายเราตลอดตั้งแต่เราเกิดมา เราก็อยู่กับเราตลอดชีวิต ปกติในตัวเราเขาก็จะแบ่งตัวเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ ดังนั้นจะมีตัวตายตัวแทนกันไปเรื่อยๆ แต่บางสภาวะร่างกายเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้น อาจจะไม่ได้ทานอาหารครบหลักห้าหมู่ หรืออาจจะแบบความเครียดไม่ได้หลับไม่ได้นอน หรือเป็นโรคบางอย่าง สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อปริมาณของโปรตีนในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยเราก็ช่วยเขาหน่อยโดยการเติมเข้าไป
โดย Tactiva นะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโปรไบโอติกนะครับช่วยดูแลระบบย่อยและระบบขับถ่าย ผ่านการวิจัยและมีการทดลองกับผู้ใช้จริงนะครับว่าให้ผลที่น่าพอใจ ปรับสภาพแบคทีเรียได้ดีในลำไส้อย่างเร่งด่วน และที่สำคัญครับเขาเลือกใช้โปรไบโอติกสายพันธุ์ที่ทำงานได้ดีกับลำไส้ของคนเอเชีย และด้วยแคปซูลสูตรพิเศษครับที่ทำให้สามารถทนกรดในกระเพาะได้ และที่สำคัญทานง่ายได้ประโยชน์ด้วยครับ ชีวิตพร้อม active ทุกเวลา Tactiva ทุกวัน สะดวกทางไหนไปซื้อทางนั้นเลย